วันนี้ครับผมจะมาอัญเชิญบอสใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในดินแดนภูเขาไฟนะครับซึ่งเจ้าบอสตัวนี้หากเรากำจัดมันได้เราจะมีโอกาสได้อาวุธใหม่ที่บอสตัวนี้ถืออยู่ครับมาดูซิว่าผมจะได้อาวุธใหม่ชิ้นนั้นหรือเปล่ามารับชมกันเลย นินจา ไซบอร์ก นักวางเพลิง และอาชีพทุกอาชีพใน map เก้าสิบเก้าคืนในป่าใครสนใจรหัสอาชีพ map นี้ วี สี่ Shop มีบริการรหัสใน map นี้ทุกอาชีพและยังมีบริการรับฟาร์มเพชรรับฟาร์มวันบริการกด game pass นอกจากนี้ยังมีบริการ map อื่นเช่น map Blox Fruits Grow a Garden Dead Rails ใครสนใจอย่าลืม วี สี่ Shop ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นยอดหลังคาปราสาทแหลมๆตรงนั้นไหมฮะตรงนั้นมันเหมือนจะเป็นปราสาทหรือโบสถ์หรือสถานที่อะไรบางอย่างนะฮะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อคืนนี้ครับและมันเป็นจุดที่เอาไว้เสกบอสตัวใหม่ครับซึ่งบอสตัวนี้นะฮะมันจะถืออาวุธเป็นลูกตุ้มสีทองครับซึ่งผมคิดว่าไอ้ลูกตุ้มเนี่ยเป็นอาวุธใหม่แน่นอนครับเพราะว่าตอนที่ผมไปเล่นในโหมดแอดมินแจกเพชรเนี่ยมันมีลูกตุ้มนี้เป็นอาวุธให้เราใช้อยู่นะฮะงั้นก็แสดงว่าเจ้าบอสตัวใหม่ที่เรากำลังจะไปสู้กับมันเนี่ยจะต้องมีโอกาส drop อาวุธใหม่ชิ้นนี้แน่นอนครับเพราะงั้นแล้ววันนี้เราจะไปเสกบอสตัวนี้และเราจะสู้กับมันครับมาดูซิว่าของที่ drop จากมันนะฮะจะมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะวัตถุดิบในการเสกบอสนะคืออัญมณีสีแดงนะครับนี่นะฮะเราต้องใช้จำนวนสี่ชิ้นนะฮะในการเสกบอสครั้งหนึ่งนะฮะแต่การ delay ของบอสเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าบอสมัน delay ประมาณกี่นาทีนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปนี้แหละนะฮะแต่คิดว่าไม่นานเพราะว่าหลังจากที่บอสตายเนี่ยผ่านไปแป๊บหนึ่งก็สามารถเสกบอสต่อได้เลยนะฮะเดี๋ยวรอเช้าพรุ่งนี้ครับเราจะไปเสกบอสกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนเช้าเลย เอาล่ะเช้าแล้วมาเดี๋ยวเราเก็บมณีไปเลยปึ๊บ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  มณีทั้งหมดที่เรามีนะฮะคือสิบหกชิ้นครับ มา กดวาร์ปไว้นะฮะเผื่อเหตุฉุกเฉินนะครับอุ้ย ยังไม่ได้เคลียร์พวกลัทธินี่หว่า อ่ะเดี๋ยวเคลียร์เลย บึ้มโอเค อ่าฮะอุ้ยฟ้าผ่าโอ้ยต้องรีบเข้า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  อุ้ย นี่แน่ โอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยลืมดูเลือดตัวเองเกือบไปแล้ว นี่แน่โอเค หมดหรือยังโอเคหมดละโอ้โหแต่ว่าจะมืดแล้วอะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเสกตอนเช้านะฮะ มาท่านผู้ชมครับรอบนี้ได้เสกแล้วฮะ วาง วางมณีตรงนี้ปึ๊บ แล้วบอสก็จะโผล่มา มาเลย มาแล้ว ออกไปสู้ด้านนอกไม่ได้ด้วยนะต้องสู้ดีนี้นะฮะเดี๋ยวฟ้าผ่าตุยพลาสมามันช้าไปว่ะ ไรเฟิลดีกว่า นี่แน่ มาดิ มาดิอุ๊ยไม่โดน มาดิ สลับมาเป็นพลาสมายิงอย่าให้มันตีโดนนะเจ็บมากนะ โอ้ยไม่โดน เฮ้ยผมมีคุณนายอยู่นี่หว่าเดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนเป็นคุณนาย ปึ๊บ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 ล่วงครับผมโอ้โหและไอเทมชิ้นแรกที่ drop ให้เรานะคือดาบนรกครับ ไม่เอาทิ้งไว้นี่เลยแล้วก็จะมีเขานะฮะไอ้เขานี้สามารถเอาไป craft เป็นหน้ากากใหม่ได้นะครับไม่เอาทิ้งไว้นี่เลยระเบิดไฟเก็บมาตังเก็บมาเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเสกต่อครับมันน่าจะมีเวลา cooldown อยู่ นะฮะอ่ะศพทิ้งไว้นี่ มาท่านผู้ชมครับเสกบอสตัวที่สองครับผมคิดว่าน่าจะประมาณห้านาทีนะ cooldown บอสนะฮะ รอบนี้ต้องได้ลูกตุ้มทอง ตัวที่สองครับ มา ไอ้ลูกตุ้มที่แกถืออยู่ในมือน่ะส่งมาให้ฉัน นี่แน่ ออกมานี่มา ล่อมาข้างนอกดีกว่าล่อมาให้โดนลาวาเฮ้ยไม่ได้ดิฟ้าผ่าลืมไป <laughs> ฟ้าผ่าเฮ้ยนี่แน่ ถ้าไม่มีฟ้าผ่านะผมจะล่อให้มันไปตกลาวานะครับ นี่ โอ้กระสุนหมดแล้วอะไรโฟไม่ได้คราฟด้วย นี่ แต่ไม่เป็นไรเรามีคุณนายอยู่ครับปัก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 โอ้โห อึดเกินแต่ก็ไม่ได้อึดโอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่ก็ไม่ได้อึดขนาดนั้นหรอกนี่เรียบร้อย โอ้รอบนี้ drop ดาบอีกแล้ว เขาอีกแล้ว เดี๋ยวรอ cooldown อีกห้านาทีครับเดี๋ยวเราจะมาเสกบอสตัวที่สามกันเซ็งเลยอ่ะ บอสตัวที่สามครับ เก็บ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  วาง วางวางซี่ หมดนี่มันต้องได้แหละมา ตัวที่สามแล้ว เอาลูกตุ้มที่ถืออยู่ในมือเนี่ยมาให้ฉัน เฮ้ยรอบนี้ฝนไม่ตกเว้ย วันนี้ รอบนี้ฝนไม่ตก ออกมา เฮ้ย โหยนี่แกเดินลุยลาวาแบบนี้เลยเหรอแกไม่ร้อนไม่อะไรเลยเหรอ ร้อนหน่อยสิ โอ้ยกูตกเองเฮ้ย อุ้ยจะตุย ยายาพันยาก่อนเลย นี่แน่ คุณนายก็ได้วะ ยา ตุยไป ตุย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  รอบนี้ล่ะอย่าบอกนะ <laughs> มันจะ drop แค่นี้จริงเหรอวะไม่จริงอ่ะมันต้องมีลูกตุ้มด้วยเพราะมันถือลูกตุ้มอ่ะและในโหมดที่แอดมินแจกเพชรผมก็ได้เล่นลูกตุ้มอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาเสกบอสตัวที่สี่ต่อครับแต่ว่ารอ cooldown ก่อนนะฮะตัดภาพครับ ผ่านไปห้านาทีครับมาบอสตัวที่สี่ครับ เสกเลย ผมว่ามันต้องได้อ่ะ มันแค่ออกยาก มา บอสตัวที่สี่ มา ตามมาเลยฝนไม่ตกด้วยสบายละ ฮึบฮึบ ฮึบ อ้าวไม่มาวะเฮ้ย ต้องยิงเรียก มานี่ แช่ลาวาให้ตุยไปซะ เออนั่นแหละยืนอยู่เฮ้ย เฮ้ยบอสมันโดนลาวาไม่เป็นไรนี่หว่า อ๋อมันเป็นบอสไฟไงอ๋อบอสแห่งไฟอ่ะเนาะอุ้ยโกงจัดเลย โกงจัดเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้ามันตุยอย่างนี้เผื่อมัน drop อาวุธ อาวุธจะตกลาวาแล้วจะหายไป ดีนะผมฉลาดโอ้รอบนี้ drop เป็นหน้าไม้ไฟครับผม หน้าไม้ไฟผมไม่อยากได้อ่ะ เนี่ยหน้าไม้กระสุนไฟอ่ะโอ้โหไม่เอา โอเคเดี๋ยวเรามาดูบอสตัวที่ห้ากันครับโอ้ยเซ็งเลย มาเสกบอสตัวที่ห้าครับ คงต้องใช้มณีให้หมดอ่ะน่าจะเสกได้อีกประมาณหนึ่งตัวมั้งคิดว่านะฮะดูสิมณีหมดเนี่ยมันจะได้สักตัวไหม นี่แน่ มันจะไม่ได้สักตัวจริงหรอ บอสไฟโอ๊ย เบื่อแมงป่องจริง นี่แน่ นี่แน่ แกมันเดินช้าไง มาเลยมาเลยตัวที่ห้าแล้วนะ drop ทีเถอะไอ้ลูกตุ้มที่ถือบนมือน่ะ drop มา นี่ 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 ล่วงไปซะ drop ไหม โอ้ อย่าบอกนะว่ารอบนี้โอ้โห drop หน้าไม้อีกแล้ว ผมว่าตัวต่อไปน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ มาครับผ่านไปห้านาทีนะฮะและตอนนี้คือการเสกบอสตัวสุดท้ายครับ โหเหลือแค่อันเดียวละ มาสุดท้ายก็สุดท้าย ให้มันได้ทีเฮ้ออุตส่าห์คาดหวังว่าจะได้แล้วเนี่ย ยิงยิงแต่อยู่ในลูกบอลเลย รอบเนี้ยต้องได้ลูกตุ้มที่อยู่ในมือแกน่ะ ส่งมาให้ฉันคุณนายเหลือห้าสิบ ได้อยู่แหละ ออกมานี่ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ โอ้ มันได้ยากมากขนาดนั้นเชียวเหรอมันโหดขนาดไหนวะไอ้ลูกตุ้มเนี่ยไม่ออกเลยอ่ะท่านผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับอัดนานมากแล้วนะฮะใครที่ได้ลูกตุ้มนะฮะก็อย่าลืมนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าอาวุธใหม่เนี่ยมันโหดสักแค่ไหนนะครับส่วนตัวผมคลิปนี้ ไม่ได้ครับอืมเสียเวลานานละ แต่ก็ยังไม่ได้นะครับเพราะงั้นแล้วก็ใครได้ก็อย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับใครชอบครับอย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ